Isuzu D-Max นะคะคันนี้เป็น สี่ ประตูเกียร์ออโต้เลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลค่ะ ราคาหายจากป้ายแดงไปถึง สองแสน กว่าบาทเลยทีเดียวนะคะคันนี้สภาพสวยเนียนกริบมากๆนะคะรายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวชมคลิปเต็มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่ด้วยกันกับน้องเอมี่อีกแล้วนะคะที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะสำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะแล้วเหมือนเดิมเลยวันนี้เจอเจอกับเอมี่เอมี่ก็อัปเดตรถยนต์สวยๆให้ชมอีกเช่นเคยนะแล้ววันนี้นำรถกระบะสวยๆนะคะคัดมาให้คันเด็ดๆให้ชมอีกหนึ่งคันนะคะกับคันนี้เลยค่ะ Isuzu D-Max Highlander หนึ่งจุดเก้า แซด ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ใช้งานเพียงแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลค่ะนะคะคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยราคาตั้งขาย หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะสำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดีแล้วดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทตลอดสัญญานะคะราคาร่วงจากป้ายแดงไปถึง สองแสน กว่าบาทเลยทีเดียวสำหรับใครเล็งหาตามหาอยู่ห้ามพลาดคันนี้เลยนะคะรีบติดต่อที่เบอร์ด้านล่างได้เลย จองก่อนได้ก่อนนะคะช้าหมดอดไม่รู้ด้วยนะคะ มาค่ะนะคะเดี๋ยวมาไล่ชมรายละเอียดตัวรถรอบคันกันเลยนะคะ เราเริ่มกันจากด้านหน้าเลยค่ะสำหรับด้านหน้านะคะตัวไฟหน้าเป็นไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ค่ะถัดลงมาด้านล่างนะคะมีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยจากโรงงานนะพร้อมกับไฟหลอดฮาโลเจนข้างล่างมีมาให้เรียบร้อยป้ายทะเบียนนี้เลยหก ขอไข่ทอถุง ห้าศูนย์สามเก้า กรุงเทพมหานครค่ะได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะเป็นรถสีดำเดิมโรงงานค่ะนะคะไม่เคยกลับสีมาไม่เคยสาดสีสีเนียนกริบทุกชิ้นส่วนนะคะอ่ะดูล้อแม็กกันหน่อยนะตัวนี้ตัวล้อแม็กเป็นแม็กอลลอยของเดิม Isuzu แม็กขอบ สิบเจ็ด ค่ะมาพร้อมกับยางยี่ห้อ Bridgestone ยางปี สองพันยี่สิบสอง ติดตัวรถมานะคะคันนี้เลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน เดี๋ยวเอมมี่เช็คสภาพตัวยางให้นะคะถ้ายางมีการแตกลายงานหรือเสื่อมสภาพเราจัดให้สี่เส้นเลยค่ะดูซุ้มล้อด้านในกันหน่อยนะคะโครงสร้างหลักๆเลยนะซุ้มล้อภายในพี่ดูเลยไม่มีร่องรอยสนิมนะคะไม่เคยชนหนักของตัวโครงสร้างหลักด้านในสภาพสวยเนียนกริบเลยนะคะคันนี้เลขไมล์หมื่นแปดนะพี่ดูจากสภาพตัวรถ body ตัวรถรอบคัน make sense แน่นอนคันนี้เราคัดมาให้สวยๆแล้วค่ะตัวกระจกมองข้างนะคะเป็นสีดำสีเดียวกับทางตัวรถเลยพร้อมกับตัวไฟเลี้ยว แอล อี ดี มีมาให้ในตัวกระจกมองข้างค่ะกระจกมองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้านะคะแล้วคันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วรอบคันนะคะฟิล์มเดิมๆเลยนะฟิล์มของมียี่ห้อด้วยนะคะพร้อมกับตัวกันสาด D-Max เห็นไหมคะ นี่ฟิล์มรอบคันนะประมาณหกสิบรอบคัน อ่ะดูตัวกระจกกันหน่อยนะโครงสร้างพี่ดูค่ะโครงสร้างเห็นไหมคะเดิมๆนะโลโก้เดิมๆของเดิมค่ะคันนี้สามารถเช็คประวัติศูนย์ได้ book service ศูนย์มีให้ครบถ้วนเลยและพี่ดูนะคะรอยน็อตรอยโครงสร้างขอบประตูไม่มีการชนหนักนะคะไม่เคยแกะไม่เคยถอดโครงสร้างสวยเนียนกริบ นะคะดูโครงสร้างเสาบีนี่ค่ะ เห็นไหมคะกลอนประตูนะคะแล้วก็ตัวหัวน็อตพวกนี้เดิมหมดเลย รับประกันโครงสร้าง และพี่ดูกระไดขึ้นค่ะสีดำไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักนะได้คันนี้บอกเลยว่าเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงค่ะนะคะนี่มีกันรอยให้ด้วยนะคะสำหรับตัวกันรอยนะถือว่าสำคัญนะคะตัวนี้นะเพราะว่าเราเนี่ยบางทีเล็บยาวใส่อ c เซสซอรี่พวกแหวนพวกข้อมือมันขูดเนี่ยเป็นรอยต้องทำสีนะแต่อันเนี้ยเจ้าของเดิมเนี่ยอ่าติดมาให้เรียบร้อยและพี่ดูด้านหลังค่ะนะคะสำหรับที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังก่อนอ่าพี่ดูมีแอร์หลังให้เรียบร้อยเลยนะคะเป็นรถกระบะอเนกประสงค์มากๆนะเป็นรถครอบครัวก็ได้ไว้ขนของก็ได้นะคะแล้วก็พี่ดู ภายในตกแต่งวัสดุสีดำสวยงามพร้อมกับแถบลายสีน้ำเงินอ่าสีเงินนะคะสวยมากๆนี่ ดูแม็กไลเนอร์ค่ะนะคะกระบะนะนี่ดูกระบะด้านหลังหรือแม็กไลเนอร์พี่ดู ไม่มีร่องรอยการขนของหรือการใช้งานหนักนะคะแม็กไลเนอร์ค่อนข้างลึกเลยบรรจุของได้ค่อนข้างเยอะนะคะใครที่กำลังลังเลนะคะระหว่างรถครอบครัวหรือว่ารถกระบะสี่ประตูกระบะสี่ประตูก็เป็นอีกหนึ่งโจทย์ที่น่าใช้งานนะคะขนของได้ไปเที่ยวกับครอบครัวได้ถือว่าโอเคเลยด้านหลังมีตัวกล้องหลังให้เรียบร้อยนี่กล้องหลังเห็นไหมคะกล้องถอยจากโรงงาน นี่ค่ะนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝาท้ายให้ดูกันหน่อยนึงอึ๊บ นี่เลยฝาท้ายเห็นไหมคะ ไม่มีร่องรอยสนิมค่ะโครงสร้างที่ดู นี่ตัวนี้เห็นไหมคะยาวลงมานี่รอยมาร์กรอยแต้มสีโรงงานสภาพเดิมถัดลงมาพี่ดูยาวๆเลยเห็นไหมคะโครงสร้างเดิมหมดนะ ถ้าพี่รับรถไปนะคะแล้วตรวจสอบพบเจอนะคะว่ารถเอมมี่ชนหนักพลิกคว่ำเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะซึ่งลูกค้าเนี่ยมี warranty มีบริการหลังการขายให้นะคะแล้วตัวด้านท้ายไฟท้ายเป็น แอล อี ดี เส้นคมๆสวยงามมากๆนะคะไฟท้ายของเดิมนะของเดิมไม่มีของปลอมของก๊อปเกรด เอ ไม่มีแน่นอนค่ะนะคะไฟท้ายเดิมไฟท้ายนี่คู่ละหลายหมื่นนะนะคะมีอยู่อาอยู่ช่วงหนึ่งเนาะตัวพวกไฟท้ายเนี่ยจะเป็นนิยมกันในหมู่ของของโจร นะคะแต่สมัยนี้ปราบปรามไปค่อนข้างเยอะแล้วนะคะไม่มีใครกล้าแล้วพี่ดูนี่ของเดิมหมดเลยแล้วตัวอากระชนท้ายสีดำ สีเดียวกับตัวรถนะคะสวยงามมากๆสำหรับใครนะคะสนใจคันนี้นะคะก็ติดต่อน้องแอดมินได้เลยแล้วก็แจ้งว่าดูคลิปเอมมี่มานะคะอยากจะคุยกับน้องเอมมี่ได้เลยเดี๋ยวเอมมี่ขอโปรโมชั่นขอส่วนลดให้นะคะ นี่เลยนะคะและพี่ดูเลยนะขออนุญาตดู option ด้านในพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัย multifunction นะหุ้มหนังของเดิมโรงงานค่ะนะคะพวงมาลัยทรงสปอร์ตเลยนะมี cruise control มาให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็พี่ดูหน้าจอค่ะหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ นี่นี่หน้าจอเห็นไหมคะมีเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็ตัวแอร์นะคะเป็นแอร์อนาล็อกปรับมือเกียร์เป็นเกียร์ระบบอัตโนมัติค่ะนะคะ คันนี้ไมล์น้อยมากๆนะเลขไมล์หมื่นแปดนะคะสนใจคันนี้เนี่ยทักมาสอบถามขอรูปภาพรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมกันได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านะไมล์น้อย ไมล์น้อยราคาดีมาไวไปไวแน่นอนนะคะอ่ะเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันหน่อย สำหรับตัวเครื่องยนต์นะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นี่ค่ะ แรงม้านะคะให้มาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าถือว่ากำลังดีประหยัด นะคะเดินทางไกลๆได้สบายนะคะเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ Blue Power ทนมากๆทนสุดๆเลยอัตราการสิ้นเปลืองประหยัดน้ำมันที่สุดแล้วนะคะในบรรดารุ่นรถกระบะนะคะไซส์เดียวกันนะพี่ดูเครื่องยนต์รอยมาร์กรอยแต้มสีคงสภาพเดิมอยู่นี่เครื่องยนต์สตาร์ทอยู่นะคะคุณลูกค้าจ๋านะคะสายพานนิ่งๆเลยพัดลมนิ่งๆเลยรอยมาร์กรอยแต้มสีโรงงานยังคงสภาพเดิมเครื่องไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะไม่เคยยำมาเลขตัวเครื่องตรงกับตัวสำเนาเล่มค่ะแล้วก็พี่ดูไล่ลงมาฝากระโปรง นะคะ แก้มขวาแก้มซ้ายฝากระโปรงพี่ดูความเดิมบาง ความเดิมนะคะน็อตไม่ขยับโครงสร้างสวยเลยน็อตยึดฝากระโปรงด้านในนี่ สวยเนียนกริบไล่ลงมาเลยนี่หายาวลงมาบื้ดนี่เห็นไหมคะ เนียนๆเลยนะนี่ไฟหน้าเดิม ของเดิมหมดเลยนะคะ แล้วก็พี่ไล่มาตรงนี้ นี่ค่ะ คานหน้าคานเดิมสวยเนียนกริบนะคะไล่ลงมาเพจเป็นไงเพจของเดิมนะคะเพจไม่ได้ตอกใหม่นะเพจเดิมโรงงานสามารถเช็คได้แบตเตอรี่นะคะยังไม่เคยแกะเลยพี่ดูรอยมาร์กรอยแต้มสี เดิมหมดเลยนะคะรับประกัน นี่ค่ะ นี่นะคะ ฝากระโปรงให้ดูกันนะจุดที่บอบบางที่สุดของตัวรถฝากระโปรงค่ะพี่ดูเลย สวยนะคะเดิมบางนะคะสวยเดิมบางมากๆคันนี้นะคะรถสวยรถดีรถเด็ดนะคะคันนี้นะเนียนกริบจริงๆนะคะ โอเคคันนี้เลขไมล์น้อยนะคะหลายๆท่านอาจจะสงสัยกันว่าทำไมรถไมล์น้อยถึงออกมาขายเป็นมือสองไวต้องแจ้งตามนี้เลยนะคะบางท่านซื้อไปเนี่ยกำลังทรัพย์กำลังผ่อนเนี่ยไม่ไหวนะคะแต่เราเนี่ยคัดตัวรถมาให้แล้วนะคะเพื่อให้ลูกค้าเพชรยนต์ได้ของที่ดีที่สุดไปค่ะนะคะสำหรับคันนี้ใครดูคลิปแล้วสนใจกับ Isuzu d-max Highlander หนึ่งจุดเก้า Z Auto ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโล ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ รายได้ขอ สองหมื่นสามพัน บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวจบได้เลย และลูกค้าต่างจังหวัดไม่ต้องน้อยใจถ้าหากไม่มีเวลาว่างมาดูรถนะคะที่บริษัทเพชรยนต์เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์นอกสถานที่ทั่วประเทศทุกจังหวัดเลยเหนือใต้อีสานออกตกไปได้หมดเลยนะคะทุกพื้นที่ทั่วประเทศค่ะฟรีไม่มีค่าบริการค่ะสนใจคันนี้นะคะติดต่อที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะแจ้งน้องแอดมินได้เลยนะคะว่าดูคลิปคันนี้ดูน้องเอมมี่รีวิวอยากคุยกับเอมมี่นะคะได้เลยนะเอมมี่นะพร้อมบริการทุกๆท่านเลยนะคะ อ่ะก่อนจากกันวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาลุ้นกันนะคะว่าเพชรยนต์เราจะนำรถเสนอนะคะ จะนำเสนอรถนะคะ รุ่นไหนคันไหนนะคะ ติดตามชมได้เลยสำหรับวันนี้เอมมี่นะคะ และพี่โชคตากล้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ